กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรม
นี่ นี่ต้อง
รวยน้ำใจให้มีสุขล้น
พี่ออนซอนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ออนซอนดีค่ะ
หมดยากทุกความกังวล
คนสวยนะสวัสดีค่ะ
ขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา
พี่แสงว่าน้องพลอย love love น่ารักจังลูกเนี่ยน่ารักเด้เด็กๆน่ารักทุกคนเลยนะเนาะ
เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานบุกดานนอละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอ้อสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเป่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ไหว้ปู่ก่อนค่ะไหว้ปู่ก่อนไหว้ปู่ก่อน
รำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะ
นะครับหมอหนุ่มกกอกครับก็วันนี้มีการรำถวายพรพ่อปู่ปาริจิตนะครับ โดย น้ำมนต์นะครับนี่ครับเด็กๆครับ เด็กๆบ้านกกอกนะครับ ตัวน้อยตัวนิดตัวน้อยแก๊ง ครับผม
ยังรินๆอยู่นะฮะบรรยากาศตอนนี้นะครับผม
กี้
ตามไปถ่ายน้องมิวสิกเป็นยูทูบเบอร์นะ
นั่นแหละครับ
น้องมิวสิกมาแล้ว มิวสิกน้อยก็เอารถตู้รู้
รถตู้ใครมาครับรถตู้หุยหุยนักท่องเที่ยวหรือเปล่าว้าย
หางให้ดูหน่อยแล้วหมุนหาง
นักท่องเที่ยวหรือเปล่าเนาะ ตู้มาเที่ยว มาแล้วครับ ตู้ไหนมาครับ ใครมา <laughs> ตู้มาตามประเด็น <laughs> โอ้เด็กๆลำนะปีโป้ ปีโป้ทำอะไรลูกฮะ ทำอะไรลูกทำอะไรลูกทำอะไรฮะปีโป้ ทำอะไรฮะ จะทำอะไรลูกฮะ เจ้าประจักษ์เจ้าว่าจะปีโป้ฮะ
ไปไหนอ่ะจะไปไหนอ่ะ
นิกกี้ นี่ เจ้านิกกี้เลยด้วยนะฮะ เกียฮะฮะ เก ไอ้ปีโป้ยาปีโป้ปีโป้ยา เจ้ายาไอ้ปีโป้ เปิดไหมเนี่ย เก เจ้าจังไดเก นิกกี้ เป็นจังได ไอ้เกมันเป็นจังไดไอ้กี้มันเป็นจังไดลูกมันเป็นจังไดลูกมันเป็นจังไดเก ปีโป้ ไอ้เจ้าปีโป้ โอ้
มาส่งน้ำมนต์เข้าบ้านเหรอ หรือว่า
ปีโป้ไอ้ปีโป้ ปีโป้ร้องปีโป้ร้อง
ดูดูดูหางหมุนนะฮะนี่โชว์หางหมุนให้ดูเลยเนี่ย นี่นี่นี่เอานะ
หางหมุนหางหมุน
หมุนเลยครับ
อ๋อมันหางหมุนหางหมุน
นี่สวัสดีครับด้วยนะฮะ
หางมันหมุน นะ
อ่า
หางมันหมุน
นี่ก็เอาด้วยนะสวัสดีครับอีกนะครับ
อืมตัวหางหมุน
น็อตถึงตื่นครับวะ น็อตถึงตื่นบางยาเนี่ยนะของขายมัน
นิกกี้
หางจริงด้วย หมุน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 หางหมุนเร็วดิหมุนหางหมุนหางหมุนหาง
อ๋อหนอหางหมุนหางหมุน
หมุนหางแล้ว หมุนหาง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 ก่อน หมุนหางก่อนหมุนหางก่อน
โอ้ sorry นะครับ
จิมมี่ไปไหนอ๋อพ่อกลับบ้านนะครับ
เราก็ ไปดูกันครับ ว่ามีมีอะไรนะ กับข้าวอะไรกับข้าว อ่า เอาละครับ ครับปู่ปริจิตรนาคราชสวยครับตอนนี้ครับบรรยากาศสวยๆนะครับ บรรยากาศ โอ้ยคนฟ้าคนฝนเนาะ เนี่ยตรงองค์ปู่ปริจิตรนาคราชนะครับ นี่แหละครับองค์ปู่ปาริจิตนาคราชสวยงามครับสวยงาม ก็ใครมา บ้านลุงพลป้าแตนก็มาดูนะครับองค์ปู่ปาริจิตนาคราชมีความสวยสดงดงามนะครับนี่ครับ นี่บรรยากาศครับบรรยากาศองค์ปู่ปาริจิตนะครับ โอ้สวยสวยสวย ท้องฟ้าท้องฟ้า ท้องฟ้าองค์ปู่ เกรดสวยๆนะครับ นี่ฮะ นี่อยู่ตรงนี้ครับ มาเนาะ องค์ปู่พญานาค ตรงก็สวยมากครับนี่บรรยากาศครับบรรยากาศ ที่อยู่กกอกนะครับนี่ครับบรรยากาศ บรรยากาศกกอก สวยครับสวยนะครับ มีรถใครจอดตรงนี้เนาะ รถหมอหนุ่มหรือเปล่า นี่ครับ รถหมอหนุ่มนะครับ นี่ฮะแล้วก็อยู่ตรงแม่สรพีนะครับ รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู นี่นะครับองค์ปู่ แม่สรพี ครับไปดูครับแม่สรพีเนาะ สาธุครับแม่สรพีครับนี่ครับแม่สรพีนะครับ แม่สรพี นะเราก็เดินอย่างนี้ต่อครับว่าน้ำท่วมหรือเปล่าครับ เอ้ย น้ำท่วมหรือเปล่า โอ้น้ำมีครับ น้ำก็ต้องมีปลาใช่ไหมครับน่าจะมีปลาอยู่เนาะ นี่ฮะ นี่ครับ บรรยากาศกกอกสวยงามครับภูเขาแม่น้ำ นี่คือคือ น่าจะพายเรือได้เลยครับเนี่ยครับ ก็หมอหนุ่มกกอกครับก็มาเที่ยวอยู่ตรงนี้ครับดูครับข้ามถนนด้วยครับบรรยากาศกกอกภูเขา สวยนะครับสวย โอเคครับแล้วเจอกันนะครับนี่ครับบรรยากาศ สวยๆครับบ้านกกอกนะครับ นี่บ้านกกอก ภูเขาสวยๆยามเย็นนะครับ นี่เลยครับบรรยากาศยามเย็นกกอกภูเขาสวยๆ โอเคบ๊ายบาย โอ้ยภูเขาทำไมมันสวยจังเนาะ อืม เขาสวยมากๆเลยครับ นี่หมอหนุ่มก็เดินนะครับเดินดูบรรยากาศตอน เย็นๆนะครับ ได้ลำเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอพรปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ ขณะนี้นะครับหมอหนุ่มก็เดิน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 ดูครับ อ่านี่ครับ บรรยากาศ องค์ปู่ตอน นี่ครับท้องฟ้าครับท้องฟ้าสวยๆเลยครับว้าว เมฆ เมฆอะไรเนี่ย โอ้โหก้อนเมฆ น่าสะพรึงกลัวเหลือเกินเนาะ โอ้ นี่ครับ อยู่กับองค์ปู่นะครับ นี่ นี่รถใครอีกเนาะ รถหมอหนุ่ม อยู่กับองค์ปู่ โอเคครับบ๊ายบายนะครับแล้วเจอกันครับ บ้านต้นฮักกกอก บ้านต้นฮักกกอกสวยงามครับสวยงาม นี่ครับบ้านต้นฮักกกอกครับ บ้านต้นฮักกกอกสวยครับ สไตล์ modern modern นี่ครับนี่ก็บ้านหมอหนุ่มครับสไตล์ <laughs> สไตล์เลย <laughs> สไตล์อินเดียแดง <laughs> บ๊ายบายครับนี่ครับ นอนเปครับนอนเปดีกว่า <laughs> เข้าไปนอนเปเหมือนเดิมครับนอนเปเหมือนเดิม ครับนอนนอนเปเหมือนเดิมครับนี่แค่แค่นอน โอเคนอนดีฝ่าครับนอนดีฝ่าเนาะครับบ๊ายบายนะครับ